สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ทั้งสามห้องนะครับสำหรับวันนี้วิชาทัศนศิลป์นะครับเราจะเรียนในเรื่องของการใช้สีแบบลดพื้นที่ลงนะครับ การใช้สีแบบลดพื้นที่ลงนะครับเป็นการลดพื้นที่ของสีคู่ตรงกันข้ามนะครับ เพื่อไม่ให้สี คู่ตรงกันข้ามนั้น มีปริมาณพื้นที่ที่มันเท่ากัน นะครับโดยให้ไปเน้นที่ สีใดสีหนึ่งเป็นหลัก นะครับหมายความว่าการใช้สีนะครับของสีคู่ตรงกันข้าม เราเลือกมาหนึ่งคู่สี เวลาเราทำงานเวลาเราใช้สีแบบลดพื้นที่ลงก็คือให้ลดพื้นที่ ของสีใดสีหนึ่งของสีคู่ตรงกันข้ามลง นะครับ งานลักษณะแบบนี้ส่วนมาก จะเน้นไปที่ งานการออกแบบ เช่นการออกแบบลวดลาย กราฟิก นะครับ เป็นต้นเพื่อให้ ลักษณะการใช้สีนั้นมันดูแปลกตา สะดุดตานะครับส่วนใหญ่จะเจอในงาน โฆษณา งานกราฟิกงานออกแบบ เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างเช่นลักษณะการใช้สีแบบ ลดพื้นที่ ลงนะครับ สีเหลืองและสีม่วงนะครับ คือสีคู่ตรงกันข้าม การใช้สีแบบลดพื้นที่ลง ก็คือ เป็นการลดพื้นที่สี สีอะไรครับ สีเหลืองลงนะครับให้ปริมาณพื้นที่ของสีเหลืองมันน้อยกว่าพื้นที่ของสีม่วง นะครับ ลักษณะแบบนี้ เรียกว่าการใช้สีแบบลดพื้นที่ลงโดยนำสีคู่ตรงกันข้าม มาใช้งาน นะครับมาสร้างงานการใช้ พื้นที่สีลดลงลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็สร้างให้เกิดลวดลายที่มันแปลกตาสะดุดตานั่นเอง อย่างภาพเนี่ยครับเห็นไหมนี่คือลักษณะของการใช้สี แบบลดพื้นที่ลงนะครับโดยนำสีคู่ตรงกันข้ามมาสร้างงาน มาสร้างสรรค์งานมันก็จะได้ลวดลายหรือสีสันที่มันดูแปลกตาสะดุดตามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ครับ ครูเชื่อว่านักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้วว่าการใช้สีแบบลดพื้นที่ลงก็คือสรุปแล้วก็คือเป็นการ เลือกคู่สีคู่ตรงกันข้ามคู่ใดคู่หนึ่งมานะครับ แล้วถ้าครูบอกว่านักเรียนใช้สีพื้นที่ลดพื้นที่ลง นักเรียนก็ต้องลดพื้นที่ของสีคู่ตรงข้าม สีใดสีหนึ่งลงแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนก็สามารถนำความรู้เรื่องนี้ไปใช้ในการ วาดภาพ การสร้างงาน ทัศนศิลป์ ประเภทต่างๆ ชนิดต่างๆ ในงานออกแบบ ในอนาคตข้างหน้า หรือเวลาทำงานก็ได้นะครับ สำหรับเนื้อหาสาระของวันนี้ มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้า วันนี้ไม่มีภาระงานนะครับ แต่นักเรียนทำการเช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นเดิมนะครับ เช็คให้ถูกห้องนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนลงชื่อเช็คชื่อไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ใต้คอมเมนต์ที่คุณครูลงในแต่ละห้อง นะครับ คุณครูขออนุญาตลบชื่อนักเรียนออก มันเกิดความระเบียบเรียบร้อย นะครับ โอเคนักเรียน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียน สวัสดีครับ